สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับผม ได้เวลาลงของแล้วครับพี่น้อง ของทีมงาน เอาล่ะ สังกะสีกัน ประมาณนี้ครับนี่ ฝั่งนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับทั้งลำโพงทั้งเวทีฟอข้างนะครับเหลือเหลือฝั่งนี้ฝั่งนี้กำลังเฮ็ดอยู่ครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเทิงเวทีครับ โอ้ยเป็นหวัดพี่น้อง แล้วพออากาศหนาวอยู่ดอนคือเนี่ยโอ้หนาวคัก
ไปเอารถเขาออก เดี๋ยวออกมาได้
จอดใช้พอจอดพุ่นล่ะ นั่นนะ เพิ่นบอกให้จอดพุ่น จอดอัน
ลานปูน
แม่น ไม่ฮะไม่ฮะ ไม่ฮะไม่ฮะ ตรงเลยตรงเลย เออ ไม่ฮะไม่ฮะ <laughs> มันไม่ได้พูดไทยพ่อไม่ฮะไม่ฮะ ผมไม่ได้พูดไทย <laughs> ไม่ได้พูดไทยว่าไม่ฮะไม่ฮะ <laughs> เริ่มกันไปแล้วพี่น้องทีมงานเริ่มลงของลงหยังแล้วนะครับเพราะว่ามื้อนี้เราเดินทางไกล สิได้เริ่มงานค่ำแน่หน่อย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขึ้นบ่ ลวดนี่เหลือบ่ คือรถอีพวงไอ้พวง บ่อนึงบ่อนึงมาทันตัดงอ ตัดแล้วตัดแล้ว ยืมกัน
ยังเนี่ยเลย
ธรรมดาไปเขา เราอีนี้ไปบอก
แล้วโอ้ยนี่ ขยันขันแข็งครับทีมงาน จวดจัด นั่นล่ะ ตรงเลี้ยวเซลตรงปีรี่โอ้ย เสมอเปี้ย เห็นอย่างพา ตรงเฟกเดียว
ได้เวลา ได้เวลา
เออเอาแปลมาเป็นคนขายกาแฟมัน
อืออือ <laughs> กายกรรมกายกรรม ทีมฉากทีมจอนะครับสามแผนกทีมฉากทีมจอทีมแสงสีเสียงนะครับเริ่มทำงานกันแล้วครับพี่น้อง ครับเพราะว่าเอ่อ มื้อนี้เขาเดินทางไกลนะครับก็จี คำแน่จากน้อย แต่ก็บ่ล่วงเลยเวลาหรอกครับพี่น้องเพราะว่าเล่นสามทุ่มนะครับประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มกันแล้วแล้ว เหลือเวลา check sound อย่างอีกตั้งชั่วโมงนึงนะครับเช็คระบบเช็คอย่างอีกตั้งชั่วโมงนึงพอละครับพี่น้อง ผมตีตีตีผมไม่ได้ สองทุ่มแล้วทุกอย่าง นะครับ อันนี้คือ ตีให้แบบสุดๆเลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณหกโมง ครึ่ง นะครับก็จะสตาร์ทเครื่องปั่นแล้วนี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นรถขน นั่นนะครับรถขนลังของ รถขนลังของทีมศิลปินครับนี่ อันนี้กาจิบหลายนะครับขนอุปกรณ์ขนเต้นขน สังกะสีนะครับเวลาเขาไปเล่นงานเจ้าภาพนะครับก็จะได้ปิด ด้านหลังเวทีไป นะครับแต่ก็ ที่สำคัญเลยขนเวทีหมุนครับนี่เขาคันนี้ มากินกาแฟเห็นงานประสวงครับ <coughs> โอ้พี่น้องเป็นหวัด ไปเพราะ เพราะอากาศร้อนอยู่ชัยภูมิ นะครับไปเพราะอากาศหนาวอากาศเปลี่ยนแปลง ธรรมดานะครับ เป็นปกตินะครับ ชินแล้วนะครับเป็นหวัด หน่อยหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ในฝั่งของทีมฉากนะครับทีมฉากอยู่ฝั่งขวานะครับ อันนี้จะเป็นแสงสีเสียงนะครับแสงสีเสียงที่จอดด้านข้างเพราะว่าเขาสามารถเปิดปีกได้นะครับพี่น้องนี่ เปิดปีกได้ ฝั่งคุณก็จะเป็นของทีมจอนะครับ พี่น้องไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเป็นอย่างเพิ่นก็จอดห้างนะครับ นี่เสาทัด <laughs> เสาทัดเขาเอาค้าไว้นี่ ตั้งไว้นี่นะครับ ฝั่งคุณก็ มันเป็นดากรถนะครับก็เลย แอบๆมาได้ มื้อนี้นะครับพี่น้องครับเราต้องการแสดงอยู่ที่นะครับ วัดเอ้ยมาวัดปะนะโรงเรียนโพนายาง โพนโพนยานาง ผมก็ได้หลงพี่น้อง <laughs> โพนโพนยานางนะครับผมโรงเรียนโพนยายานาง นะครับ ตำบลนาใหญ่ อำเภอสุวรรณภูมินะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฝากพี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหลายๆครับแรงนี้นะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้มา มอบความม่วนความซื่นนะครับให้พี่น้องได้ รับได้ชมได้ฟังกันแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องครับไปเพียงแค่นี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอกราบสวัสดีครับ